สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดมะเขือม่วง หั่นซอยเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วก็มีหมูด้วยเนาะ หมูติดมันน้อยๆเจ้า มีกระเทียม ผัดธรรมดานี่แหละเจ้า ผัดมะเขือม่วงใส่หมูเจ้า ไปเจ้าไปทำกันเนาะ น้ำมันเจ้าน้ำมัน ใช่กระเทียมอีโปนเนาะ หมูนี่จะเยอะกว่ามะเขือ หอมหอมเจ้า หอมหอมจ้ะ ขออนุญาตใจมือเจ้า เอามะเขือใส่เลย ทอดหอยเจ้า เอาซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะลงเจ้า โชยุ ผงปรุงรสเจ้า ใส่แบบไหนเยอะนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนาะใส่เยอะมันได้มันจะเค็ม ปิดฝาหม้อ ก็ปิดไปได้เจ้ามะเขือมันจะมาหนุ่มเนาะ ไปมาไปมาผัดมะเขืออีกแล้วเจ้า เมื่อนักแกแล้วเนาะมันได้กินเนาะ บรรยากาศญี่ปุ่นนี่เดือนสิบสองนี่หนาว แล้วก็เดือนเดือนหนึ่งก็จะหนาวเดือนสองก็จะหนาว ญี่ปุ่นจะหนาวไปถึงเดือนห้า อืมอากาศเย็นนั่นนะ ไผแม่แอลญี่ปุ่นนี่เดือนสิบสองกับเดือนหนึ่งเดือนสองนี่จะไปมานะเจ้า หนาว แถวบ้านนอกสมัยเจ้าหิมะตกเป็นกองเป็นกองท่วมหลังคานะ แต่ป้าดาวมันอยู่ในเมืองเนาะหิมะตกไปเยอะ ปีนี้ก็ยังไม่เห็นสักน้อยแต่ละเจ้า สมัยสิบปีสามปีก่อน เปียงกลางขากลางขานี่เจ้าหิมะ ตอนนี้หายไปหมดเจ้า เพราะว่าโลกร้อนเนาะ ในเมืองบ่ค่อยตกละไปตกแถวบ้านนอกบ้านนาในป่าในเขาหิมะนั่นนะ เวลาผัดมะเขือเจ้า บ่อบบ่ได้นะเจ้ามันจะแข็ง ทีนี้เวลาเอามากินกับข้าวสวยมันบ่ล้ำเจ้ามันจะแข็งกระดกกระแดกเนาะ ต้องอบปิดฝาหม้อเจ้า ระหว่างเฮาเนี่ยเจ้าใส่เครื่องปรุงเนี่ยจะไม่ใส่เยอะมันจะเค็ม ผัดเรานี่แบบแพ้เค็มนะเจ้า อบต่อ หม้อนะเจ้าทำกันดู ง่ายๆเนาะ เนี่ยระหว่างมะเขือยุบเนี่ยเจ้าชิมดูถ้ามันจืดมันจางเขาเติมได้เจ้าเครื่องปรุงเจ้า มะทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะ ผงชูรสเจ้าผงชูรส แล้วแต่ชอบนะเจ้าใส่เยอะใส่น้อยเนาะ เอาลูกโดดใช้เม็ดหนึ่งเจ้า มันมีสีเนาะ พอแล้ว ผัดมะเขือม่วงใส่หมู เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าล้ำล้ำทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ